สวัสดีครับ พบกับช่างหนุ่ยรามอินทราเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มีงานมานำเสนอก็คือ ฝาลิฟต์นั่นเอง เป็นงานเก่า พูดง่ายเป็นแผลเก่าสมัยโบราณเลยนะครับผม แต่ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมครับ และราคาก็ ถูกด้วย ที่สำคัญ วิธีเล่นเล่นง่ายๆครับ สมมติเขย่านะครับ ลิ้นเข้าหาตัวเลื่อนอันนี้ขึ้นนะครับ ลิ้นเข้าหาตัว ก็จะมีไฟติดนะครับ ดูเลยนะครับ ชัดๆ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ สักครู่นะครับ จะได้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ4 เม็ดหนึ่งแล้วครับ เห็นไหมครับ 4 3นะครับ เปิดนี้ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะเห็นไหมแดงๆนะครับนี่ข้างๆ3นะครับผม เปิดนี้ผมว่าเล่น โต๊ะ4 3โต๊ะ4 3เต็ง4คนยักษ์ก็ไม่ต้องสนใจครับ ปล่อยแล้วครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับผม โต๊ะ4 3เต็ง4นะครับ ดูเปิดต่อไป วิธีเล่นเล่นง่ายๆครับ ตัวนี้ ซื้อทีใช้คุ้มครับ ดูครับ เจ้าเขย่าเหมือนเดิมครับ แอบเปิดนี่ดูกันชัดๆเลย ลิ้นเข้าหาตัวนะครับ จะมีไฟติดนะครับ เห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ3นะครับ 3 2นะครับ เปิดนี้ เห็นไหมครับ แค่รู้เม็ดเดียวก็เจ๊งแล้วครับผม แต่นี่เห็นแบบชัดๆเลยครับ2 เม็ดนะครับ ลิ้นเข้าหาตัวปุ๊บรู้เลย 2-3 เม็ดเนี่ยเห็นแน่ เรามาดูกันนะครับ3 2นะครับ เต็งต่ำ ผ่าปาก โต๊ะ3 2เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เอง ถ้าสนใจอุปกรณ์ชนิดนี้เหมือนเดิมครับ ทัก LINE ID มาได้นะครับ แอด LINE ID มาเลย nui underscore อย่าลืมขีดข้างล่างนะครับ nui_ramintra นะครับ หนุ่ย underscore รามินทานั่นเอง หรือโทรที่ 0970845811 นะครับ สนใจอุปกรณ์โกงไฮโลหรือเป็นไพ่หรืออะไรก็แล้วแต่โทรมาปรึกษาเราได้ครับ มีทางออกให้คุณครับ สวัสดีครับ